เดี๋ยวรอรอทีวีก่อน
นี่แต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้ว
ขอโทษค่ะ
พร้อมนะครับ
เคยัง
พร้อมไหม
ในส่วนท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่คุณนิพนธ์ลาออกจะดำเนินงานกันยังไง
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมสปิริตของท่านนิพนธ์บุญยมณีนะครับ ที่ได้ตัดสินใจลาออกเพื่อ ที่จะได้ไปทำหน้าที่ ในการที่จะสู้คดี ตามกระบวนการต่อไป และผมก็คิดว่าเป็นแบบอย่าง ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ที่ได้เคยมีกรณีแล้วว่า เราไม่จำเป็นต้อง ให้กระบวนการถึงที่สุด ก็สามารถที่จะแสดงสปิริตลาออก เพื่อให้กระบวนการ ยุติธรรมนี้ได้เดินหน้าต่อไป ก็เข้าใจว่า ในส่วน นี้ก็ต้องเป็นกำลังใจ กับท่านนิพนธ์ในการที่จะต่อสู้เพราะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตสมัยที่เป็นนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดสงขลา ส่วน กระบวนการ ในเรื่อง ที่จะต้องดำเนินการต่อไปก็เป็นขั้นตอนของพรรคนะฮะ กรรมการบริหารพรรคที่จะต้อง พิจารณานะครับ ในการดำเนินการไม่ว่าการที่จะ หาผู้ ที่มีความเหมาะสมที่จะมาดำเนิน เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแทน หรือกระบวนการอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พรรคประชาธิปัตย์ก็มีหลักการในเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรครับ
ก็คือจะต้องมีการเสนอให้มีการปรับครม.
ก็การปรับครม.ก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรีครับ แล้วก็เข้าใจว่าก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ของพรรค ที่จะต้องหาช่วงจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม เพราะขณะนี้เนี่ย ไม่ได้มีกรณีเฉพาะท่านนิพนธ์ท่านเดียว ก็มีกรณีอื่นด้วยก็เข้าใจว่า น่าจะคุยกันในระดับ ผู้ใหญ่ของพรรคและก็ผู้มีอำนาจในการที่จะปรับคณะรัฐมนตรีครับ
จะเสนอปรับช่วงนี้เลยไหมครับ
ยังไม่ทราบว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรครับวันนี้เพียงแต่ทราบข่าว การลาออกของท่านนิพนธ์เท่านั้นนะครับ
ท่านท่านชินวรครับไอ้ท่านท่านนิพนธ์ออกไปในโควต้ามันจะเป็นโควต้าภาคใต้หรือเปล่า หรือมันเป็นโควต้ายังไงครับที่ผมชัดเจนนะครับ
ในสัดส่วนตรงนี้เข้าใจว่าตอนที่ ได้มีการพิจารณา
ครับ
ก็เป็นสัดส่วนของของภาคใต้นะครับ เป็นสัดส่วนของภาคใต้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย กระบวนการในการที่จะสรรหา ผู้ที่มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ก็จะต้องดำเนินการตามข้อบังคับของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งมีความชัดเจนว่า
ของที่เป็นรอบ
เมื่อมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่างลงเนี่ยพรรคจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
พอจะบอกแคนดิเดตได้ป่ะฮะว่ามีใคร
เมื่อผมไม่ทราบครับ
ท่านชินวรคะอ่าในเรื่องบอกว่าเป็นโควต้าของภาคใต้จะใช้กติกาเดิมไหมคะก็คือต้องเป็นสสห้าสมัย
คงต้องดูตามเงื่อนไขของข้อบังคับนะครับและความเหมาะสมที่คณะกรรมการบริหาร <coughs> จะได้พิจารณาครับ
ก็คือแปลว่าในเรื่องของห้าสมัยนี่มันอยู่ในข้อบังคับด้วยไหมคะเพราะที่ผ่านมาในเรื่องของการอย่างครั้งล่าสุดที่คุณสุเทพได้เนี่ยก็ใช้ในเงื่อนไขว่าเป็นสสมาห้าสมัย
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรรมการบริหารพรรคจะต้องพิจารณา โดยคำนึงถึงทุกส่วน ที่เกี่ยวข้องนะครับตาม ที่พรรคประชาธิปัตย์เราเคยดำเนินการมาแล้ว
ตรงนี้จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นโควต้าของสงขลา หรือว่าใช้โควต้าภาคใต้
คงไม่ถึงขั้น <laughs> เป็นโควต้าของพรรคครับ
ค่ะ
คงเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากันในสัดส่วน ของภาคใต้ที่คุณนิพนธ์เคยเป็นแล้วก็กรรมการบริหารก็สามารถที่จะ หาคนที่เหมาะสมนะครับมา มาเป็นได้ในช่วงระยะเวลาที่ อยู่อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วผมคิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรสามารถที่จะคุยกันได้ในพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช้เงื่อนไขในเรื่องการเป็นสสครบห้าสมัย แค่เป็นเรื่องของมติกกบห
คือโดยหลักแล้วเนี่ยก็มีเงื่อนไขตามข้อบังคับชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นกรรมการบริหารก็ต้องดำเนินการตาม ข้อบังคับนะครับแล้วก็คำนึงถึง ความเหมาะสมของตัวบุคคลด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร <laughs> ก็และก็ไม่รู้ว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับ
แต่ทางประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนไหมคะที่จะต้องบอกนายก
ผมคิดว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งก็มีความสำคัญนะครับ ที่จะต้อง มามีส่วนในการที่จะ บริหารราชการแผ่นดินและประการที่สองก็คือว่า ผมเข้าใจว่าคนที่ยังไม่เคยเป็นรัฐมนตรี เขาก็หวังอยากจะเป็นรัฐมนตรีเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่จะได้มีโอกาสในการทำงานนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเงื่อนไข ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเงื่อนไขพิเศษ ผมเข้าใจว่าทาง ผู้มีอำนาจและผู้ผู้บริหารของพรรคเนี่ยจะต้องพูดคุยกันครับ
ท่านท่านชินวัตรขอเรียนถามนิดนึงครับอย่างกรณีคุณนิพนธ์ลาออกไปแล้วครับแต่วันที่สิบสี่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับยังยังจะต้องตัดสินคุณสมบัติอยู่หรือเปล่าครับ
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านนิพนธ์ก็เลยไม่อยากใช้เวลา ในการสู้คดีนะครับ ไปให้กระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดินท่านก็เลยแสดงสปิริตในการลาออก และก็สปิริตประการที่สองก็คือว่า ในกรณีของพรรคเองเมื่อมีกรณีเช่นนี้เนี่ย ก็เคยมีกรณีตัวอย่างมาแล้วว่า ควรที่จะแสดงสปิริต ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมครับที่ทำให้เป็นแบบอย่างขึ้นมาอีกท่านหนึ่งครับ
อ๋อความความหมายของผมคือการต่อสู้คดีเนี่ยศาลจะจะไม่อ่านได้ป่ะครับเพราะว่าคดีมันมันมันสิ้นสุดไปแล้ว
อ๋อเป็นกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ผมเข้าใจว่า ถ้า คิดแบบนั้นเนี่ยตามจริง ศาลก็ตัดสินผู้ที่ว่าประมูลอะไรไปแล้วแต่ว่ามันเป็นกระบวนการ
หมายถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ของศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ต้องไปดู ว่าศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาถึงเรื่องข้อกฎหมายในเรื่องคุณสมบัตินะครับซึ่งเป็นคนละกรณีกันก็ต้องตามดูต่อไปครับ
หัวหน้าพรรคนี่แจ้งอะไรบ้างยังคะ ท่านจุรินทร์แจ้งอะไรบ้างหรือยังคะ
อ๋อยังยังไม่ได้เจอเลยครับวันนี้ผมก็มา ประชุม วิปของรัฐบาลนะครับก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่า วัน ที่หกวันที่เจ็ดนะครับก็จะมี การประชุมร่วมกันของรัฐสภานะครับเพื่อพิจารณา กฎหมาย ในเรื่องของเครื่องราชอิสริยาภรณ์พระจุลจอมเกล้าพศ ซึ่งจะต้อง ยืนยันตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบหก ด้วยเสียงสองในสาม นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการที่ รัฐสภาก็จะต้อง มีมติในเรื่องนี้ แล้วก็ที่ประชุมวิปก็ เห็นชอบที่จะให้ยืนยัน ตามมติดังกล่าวนะครับ ประการที่สองก็คือเรื่อง ข้อตกลงพหุภาคี ในเรื่องของการปฏิบัติการทางอิเล็กทรอนิกส์ทางภาษี ซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบตาม ข้อเสนอนะครับของคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อจะได้ดำเนินการ ประกาศใช้แล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขเวลาด้วย หลังจากนั้นก็จะได้พิจารณาร่าง กฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งหมดห้าฉบับนะครับ ที่เสนอโดยคุณหมอชลน่าน ศรีแก้วเนี่ยสามฉบับ เสนอโดย ท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธยากร ในเรื่องมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองหนึ่งฉบับ และเสนอโดยท่านวิรัชพันธุมผล ในเรื่องมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ อีกหนึ่งฉบับนะครับ วันนี้วิปรัฐบาลก็ได้พิจารณากันอย่างกว้างขวางสำหรับเรื่องนี้ ก็มีมติให้แต่ละพรรคเนี่ยไปพิจารณา เพราะว่าในร่างดังกล่าวนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับร่างที่บางพรรค เคยเสนอไปแล้วแต่ว่าไม่ผ่านความเห็นชอบของสภา เพราะฉะนั้นก็ย่อม มีสิทธิ์ที่จะได้ ยืนยันความคิดเห็นของตนเองหรือบางร่าง ที่หากพรรคใดจะไม่เห็นด้วยก็ย่อม มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยนะครับ ส่วน เวลาในการอภิปราย วันนี้บ่ายสามโมงครึ่งท่านประธานรัฐสภา จะนัดประชุมวิปสามฝ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ